สวัสดีค่ะ ไฟแช็กนะคะ จากศอปสย จังหวัดนนทบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านซับบอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ และที่นี่นะคะก็คือสถานที่ที่เราจะใช้จัดกิจกรรม ศอปสย จังหวัดนนทบุรีเพื่อน้อง เรามาดูกันนะคะ ว่าเราสามารถแบ่งปันอะไรให้น้องได้บ้าง เรามาดูกันที่โรงเรียนเลยค่ะ
เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อมุ่งให้ชาติไทยเจริญ เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใคร
ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนบ้านซับบอนค่ะ และที่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือสนามเด็กเล่นของน้องๆโรงเรียนบ้านซับบอนค่ะ ซึ่งทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีความทรุดโทรมแล้วก็ไม่สวยงามนะคะ พวกเรานะคะศอปสย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะมาทำการซ่อมแซมปรับปรุงเพื่อให้น้องๆมีของเล่นที่สวยงาม แล้วก็เอาไว้ใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานกันต่อไปค่ะรอดูนะคะ
เป็นไทยต้องเป็นไทย เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนชาติไทยต้องยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูปริศนา เป็นคุณครูของโรงเรียนบ้านซับบอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอบถามคุณครูเกี่ยวกับโรงเรียนบ้านซับบอนกันค่ะ คุณครูคะไม่ทราบว่าที่นี่มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคะ
ค่ะก็ประมาณ167คนค่ะ
ค่ะ นักเรียน167คนลักษณะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นนักเรียนที่ตามผู้ปกครองมาจากต่างจังหวัดนะคะแล้วก็เข้ามาศึกษาที่นี่เพราะว่าผู้ปกครองก็มาใช้แรงงานนะคะตามโรงงานปูนซีเมนต์เนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะมาจากที่นั่นแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นเด็กม้งอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนนะคะ มีความต้องการอะไรบ้างคะที่จะให้ศอ.ปสย.จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาทำการช่วยเหลือค่ะ ด้านอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษานะคะ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่นะคะก็จะฐานะยากจนค่ะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของชุดอุปกรณ์เสื้อผ้านะคะ ที่อยากจะให้สนับสนุนได้ตรงนี้อะค่ะ เพื่อการศึกษาของนักเรียนก็จะได้ดำเนินการได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังสัมภาษณ์จากคุณครูปริศนาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าโรงเรียนบ้านซับบอนมีความขาดแคลนหลายอย่าง ทั้งเรื่องทุนการศึกษา เสื้อผ้า แล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ พวกเราจึงจะขอเชิญชวนประชาชนทั่วไป พี่น้องเยาวชนนะคะ ช่วยบริจาคเป็นทุนการศึกษา หรือบริจาคสิ่งของนะคะ เพื่อมาช่วยเหลือน้องๆบ้านซับบอนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกบริจาคเป็นสิ่งของสามารถโอนมาเป็นเงินได้นะคะ เราจะทิ้งบัญชีไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูปริศนานะคะ ที่ให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ แล้วก็มารับรู้ปัญหาต่างๆ ของโรงเรียนบ้านซับบอนค่ะ แล้วพวกเราก็จะทำการช่วยเหลือโรงเรียนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งสำคัญเพื่อมุ่งให้ชาติไทยเจริญ
สวัสดีครับกับผมโอเว่น
ดิฉันไฟแช็กจากศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน จังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาขอเชิญชวนพี่น้องเยาวชนทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราโดย
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ก็คือสามารถร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา หรือว่าติดตามข่าวสารกิจกรรมของพวกเราเกี่ยวกับงานศอ.ปสย จังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือว่าจะมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวโดยการ inbox มาที่แฟนเพจด้านล่างนี้ค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ต้องยิ่งให้ความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใคร